ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อวันนี้นะครับ ฝากเงิน หกแสน บาทกับกับแคมเปญเงินฝากประจำพิเศษ สิบเอ็ด เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจากธนาคารทิสโก้นะครับ ฝาก หกแสน จะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่คลิปนี้มีคำตอบกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับ
ธนาคารทิสโก้นะครับออกแคมเปญเงินฝากประจำพิเศษดอกเบี้ยสูงกับเงินฝากประจำพิเศษ สิบเอ็ด เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับระยะเวลาการฝากนะ ขั้นต่ำ ห้าแสน บาทนะครับฝากทั้งหมด สิบเอ็ด เดือนนะครับไม่มีการกำหนดขั้นสูงนะครับเงื่อนไขหลักเจ้าของบัญชีต้องเป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยเท่านั้น การฝากนะครับจำนวนเงินขั้นต่ำในการฝากเงินนะครับ ห้าแสน บาทไม่จำกัดจำนวนเงินฝากสูงสุดนะครับและการฝากเงินสดหรือเช็คของธนาคารทิสโก้ณสาขาของธนาคารทิสโก้ยกจะยกเว้นค่าธรรมเนียมเรียกเก็บนะครับในการฝากข้ามเขตนั่นเอง การถอนนะครับสามารถถอนได้ที่สาขาของธนาคารโดยจะต้องถอนเต็มจำนวนของงวดการฝากในแต่ละงวดนะครับการถอนเงินสดตั้งแต่หนึ่งล้านบาทขึ้นไปจะต้องแจ้งธนาคารให้ทราบล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวันทำการ การฝากเงินต่อเมื่อครบกำหนดนะครับเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากและลูกค้าไม่แจ้งความประสงค์ในการถอนเงินหรือไม่มีคำสั่งอย่างอื่นใดให้ถือว่าลูกค้าตกลงให้เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นประเภทเงินฝากประจำสามเดือนนับตั้งแต่วันที่ครบกำหนดระยะเวลาการฝากโดยได้รับอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขตามที่ธนาคารประกาศไว้นะครับเป็นเงินฝากประจำระยะเวลาฝากสามเดือน อัตราดอกเบี้ยนะครับก็สามารถไปดูรายละเอียดได้นะการจ่ายดอกเบี้ยจ่ายเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากการคำนวณดอกเบี้ยคำนวณจากยอดเงินฝากนะครับจนถึงครบระยะเวลาการฝากค่ารักษาบัญชีจะไม่มีนะครับ ข้อควรระวังนะครับต้องระวังในเรื่องของการถอนนะหากถอนก่อนครบกำหนดธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยดังนี้นะครับกรณีที่มีการถอนเงินฝากก่อนครบกำหนดระยะเวลาการฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยสำหรับระยะการฝากจริงในอัตราดอกเบี้ยนะครับ ศูนย์จุด หนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ การถอนเงินฝากก่อนระยะเวลาการฝากสามเดือนนะครับนับตั้งแต่วันที่เริ่มฝากธนาคารจะไม่จ่ายดอกเบี้ยนะเว้นแต่เป็นการถอนเงินก่อนครบกำหนดเพื่อเปลี่ยนการฝากเป็นบัตรเงินฝากหรือนำมาใช้เป็นหลักประกันในการกู้เงินหรือกรณีเปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์อื่นที่กำหนดไว้ของธนาคารและในกลุ่มของธนาคารทิสโก้นั่นเองนะครับอันนั้นก็สามารถที่จะทำได้นะนอกนั้นจะทำไม่ได้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในประเด็นนี้นะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของบัญชีเงินฝากประจำนะครับ สิบเอ็ด เดือนให้อัตราดอกเบี้ย สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ แปด เดือนให้อัตราดอกเบี้ย สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเลือกได้เลยใครเป็นสายฝากเงินนะครับฝากประจำก็ลองดูนะครับ
ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับ เราต้องรู้วิธีการคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากกันก่อนนะครับ ว่ามีหลักการคำนวณอย่างไรนะครับ มี แบบไหนเราจะได้คำนวณกันได้นะครับ ก่อนอื่นนะวิธีการคำนวณนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าเงินฝากเท่าไหร่ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ วิธีการคำนวณเงินฝากคูณอัตราดอกเบี้ย แล้วก็คูณวงเล็บจำนวนวันที่ฝาก หาร สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ ก็เท่ากับอัตราดอกเบี้ยนั่นเอง ตัวอย่างนะครับ ฝากเงิน สองหมื่น บาทนะครับ อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ฝากจำนวน หนึ่ง ปีนะครับ วิธีการ สองหมื่น คูณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็คูณวงเล็บนะ หนึ่ง ปีนะครับ เรามาดูว่าปีนี้เท่าไหร่นะครับ สามร้อยหกสิบห้า วันใช่ไหมนะครับ ก็หาร สามร้อยหกสิบห้า วัน ก็เท่ากับ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ดอกเบี้ยที่คุณจะได้รับคือ หนึ่งร้อย บาทนะครับ นี่คืออัตราดอกเบี้ยที่คุณได้รับไปนั่นเองนะครับ นี่คือวิธีการนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราปรับเปลี่ยนเนี่ยนะครับ เราก็จะปรับตัวเงินฝากนะครับ ปรับอัตราดอกเบี้ยแล้วก็จำนวนวัน เพราะบางทีเนี่ยนะครับ อัตราดอกเบี้ยของแต่ละธนาคารเนี่ยในแต่ละช่วงไม่เหมือนกัน อย่างเช่น อัตราดอกเบี้ยฝากประจำ เก้า เดือน เก้า เดือนเนี่ยมันกี่วันเราก็ต้องไปดูนะครับ ซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่ากี่วันนะครับ เราก็ต้องทราบตารางนี้กันก่อน ตารางนี้นะครับมันจะแตกต่างกันเล็กน้อยแค่เฉพาะเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ซึ่ง ทุก สี่ ปีมันจะมี ยี่สิบเก้า วัน นอกนั้นจะ ยี่สิบแปด วันหมดนะครับนะ ทุก สี่ ปีมันจะมี ยี่สิบเก้า วันวันหนึ่งนะครับ เท่ากับ สามร้อยหกสิบหก วันนะครับ แต่ ปีส่วนใหญ่จะเป็น สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ เนี่ยเราจะรู้จำนวนวันของแต่ละเดือนนะครับ เนี่ยแล้วก็มาบวกกันนะครับ สมมุติฝากตั้งแต่เดือนเมษา หนึ่ง เมษาแล้วก็ไปสิ้นธันวานะครับ เราก็ดูว่า หนึ่ง เมษาเนี่ย ช่วงเดือนเมษาจำนวนวันเท่าไหร่นะครับ ถึงธันวามาบวกกันเลยนะครับ แล้วก็เอาไปเข้าสูตรนั่นเองนะ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากประจำพิเศษ สิบเอ็ด เดือนนะครับ เงินต้น หกแสน ดอกเบี้ย สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ จำนวนวัน สิบเอ็ด เดือน สามร้อยสามสิบสี่ วัน ดอกเบี้ยที่รับ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบเจ็ดบาทเก้าสิบห้า สตางค์นะครับ อัตราดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบเจ็ดบาทเก้าสิบห้า สตางค์ หัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หัก หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ บาทสิบเก้า สตางค์นั่นเองนะครับ ก็เท่ากับเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบสาม บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับ สรุปเงินต้น หกแสน บาท บวกดอกเบี้ย หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบสาม บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ ก็เท่ากับ หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบสาม บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ รับอัตราดอกเบี้ยไปเลยนะ ก่อนจากกันฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ กลับมาพบกับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากในทุกๆวันนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกันไว้หน่อย ข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ มาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับ ปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับ เงินได้ทุกช่องทางเลย หนึ่งเลยนะครับ ข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน เอส เอ็ม เอส อีเมล นะครับ รวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญ เช่นชื่อผู้ใช้งาน รหัสผ่าน หรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับ ซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก นะครับ เสร็จทุกแห่งมิถุนายน หกหก นะครับ ปิด เอส เอ็ม เอส นะครับ และเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคาร ปิดเว็บไซต์หลอกลวง หลอกลวงนะครับ รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับ จำกัด หนึ่ง บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง หนึ่ง อุปกรณ์ต่อ หนึ่ง ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม สองห้าหกหก นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม เอส เอ็ม เอส อีเมล นะครับ ขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่ม เริ่มแล้วมีนาคม สองห้าหกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน สองห้าหกหก ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมีนาคม หกหก ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับ ด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขา เปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับ ก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกัน อย่างน้อยนะครับ ถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัว ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ย มันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหม ถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามัน มันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน หกหก มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลง เรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับ อาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับ ทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์ หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับ แอปพลิเคชันแปลกปลอม แอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับ หรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอน เพราะนั้น อย่านะ ถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ